สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สู่ทุกคนครับผมนะครับวันนี้ก็อยู่กับบ่าวตั้มคือเก่าครับพี่น้องนะครับพาพี่พาน้องครับมาสำรวจราคาควายนะครับวันนี้อยู่ตลาดนัดบ้านเทื่อมนะครับผมเป็นเสาร์วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด นะครับกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมมีราคาจะเป็นยังไงแน่นะครับผมไปรับชมกันเลยครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับวันนี้
ได้แม่ลูกมาครับ
แม่ลูกมามาขอเบิ้งแน่นะครับแม่ลูกลูกลูกตัวผู้ตัวแม่ครับ
ตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่นะครับผมแม่มันสูงไหนมาเลย
สามสิบสี่ครับร้อยสามสิบสี่
ร้อยสามสิบสี่ประกันเลยเนาะ
ครับ ครับ
ประกันร้อยสามสิบสี่ครับพี่น้องนะครับผมได้ลูกไม่ได้ตัวนะครับ
ลูก ลูกสองค่าทองครับ
ลูกสองค่าทอง
ลูกสามค่าทอง
สามค่าทองเนาะ
ครับ
ก็สายสายบ้านเฮาเนาะมันบ่
ครับ
สายสารบ้านเฮานะครับผม
แปดสิบห้า
นะครับดูความงามก่อนนะครับลูกแม่นะครับลูกแม่นะครับหน้าสวยๆนะครับข้างในจะจะเดือนแล้วครับนี่ลูกมัน
ลูกมันบ่ครับ ลูกประมาณหาเดือนครับ
ห้าเดือนเนาะ
ครับประมาณหาเดือน
อ
แต่ว่าแม่อันืท้องสามเดือนกว่าแล้วนี่
ม ท้องสามเดือนก็ท้องพอได้ครับท้อง
ท้องวันบ้านครับ
ท้องมันบานเนาะท้องสามเดือนกว่านะครับลูกห้าเดือนกว่านะครับลูกตัวที่สามในท้องเนาะ
ครับ ครับ
ประกันนะครับประกันท้องกันนะครับลูกตัวที่สามร้อยสามสิบสี่
ครับ
นะครับพ่อเบิ้งของลำต้นลำตัวแม่มันก่อนนะครับครับเปิดสวยอยู่นะครับเบิ้งเล็บเบิ้งยังกันนะครับคอแข้งคอขาดีนะครับขอคนเขานะครับ
นี่ลูกครูติ
ลูกลูกแม่ครับลูกแม่โค้งลูกแม่นะครับอ่ะห้อยเนยว่าอะไรนะครับ
แปดสิบห้าครับ
แปดหมื่นห้าเนาะ
ครับผม
นะครับแปดหมื่นห้าพันนะครับกับโคม
ว่า
อ่ะกำลังเบิ่งกันอยู่นะครับเบิ่งกันอยู่เอาห้องเนยบอกเบอร์ผู้น้องนะพี่
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
สี่สี่เจ็ด
สี่สี่เจ็ด
แปดห้าแปดเจ็ด
แปดห้าแปดเจ็ดอยู่
ครับ อยู่สาไข่ครับ
อยู่สาไข่เนาะอ่ะพี่น้องเบิ่งนะครับพวกนี้นะครับกำลังต่อรองราคากันอยู่อ่ะน้องเนยขอบคุณครับผมอ่ะมันมาเด้อไปมันมานะครับนะครับย่างมานะครับพี่น้องเบิ่งตัวนี้ก่อนครับพี่น้องนะครับอ่ะคุณพ่อสวัสดีครับผมอันตัวน้อยจักบาทแล้ววันนี้
ครับ ครับผม
ห้าหมื่นห้าครับ
เคยพ่อหางมันหา
ครับ
เพิ่นเป็นลูกผู้ใดครับพ่อนี่
ลูกบนบ้านนี่แหละครับ
ลูกบ้านๆเนาะ
ครับ
โอ้ตะวันหนาเพิ่นสวยเป็นงานวะเนาะ
ครับ
หน้าสวยนะครับต้นโตดีนะครับ นะครับลูกบ้านๆ
กล้วยหัวตะสนเข้า
โอ้ส่วนเข้า
ครับ
จะเดือนจะปีแล้วพ่อ
กล้วยจะเก้าเดือนสิบเดือนแล้วครับ
สิบเดือนประมาณสิบเดือนพอเนาะนะครับนี่
ครับ ครับ
ลูกบ้านๆครับพี่น้องนะครับก็เบิ่งเอาครับผมนะครับนี่ ขอแข้งขอขาดีตำนี้บ่มีพอเนาะ
ครับ
บ่มีตำนี้นะครับ ต้นโตนะครับลำต้นลำโต นะครับเบิ่งแข้งเบิ่งขาเอา เพิ่งสวนเข้าว่าสั่นนะครับนี่
ถึงสนเข้า
สูงเท่าไหร่พอนี่ร้อยเศร้าเลยบ่
ประมาณนี้แหละครับ
ประมาณร้อยเศร้าพอเนาะ
ครับ
ลูกบานๆครับพี่น้องนะครับ เนื้อหนังสีชมพูนะครับผมอ่ะ เช็คนมไปกันนะครับนมครบนะครับแข้งขาดี
นมครบครับนมครบ
หาเป็นพุ่มสวยเลยนะครับนี่
ไส้เขาห้างดีครับ
หาไงพอเนาะอ่าฝ่ามือเลยนะครับ
ครับ
หาหมื่นหาพอเนาะ
ครับ
หาหมื่นหาคุยวันไหนพอ
กล้วยอยู่อำเภอโนนสาดครับ
น้องสาวคุณเนาะทางออกขอนแก่นเป็นพี่น้องนะครับเอาบอกเบอร์พี่น้องนะพ่อ
ครับ ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปดครับ
สองสี่ห้า
สองสี่ห้า
เจ็ดสองหนึ่งเก้าครับ
เจ็ดสองหนึ่งเก้าเนาะคุณพ่อยังครับ
ครับ พ่อแสงครับ
พ่อแสงเนาะพ่อเนาะเอาโอเคพ่อมาขอบคุณครับครับพ่อ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับผม นะครับ อ่ะนะครับ ฝนตกมอเตอร์เศร้าครับพี่น้องนะครับผมพี่น้องกำลังเริ่มเข้ามานะครับผม ไอ้สวัสดีครับ ผมขออนุญาตนะครับได้ไหมนะครับ เอาพอเพิ่ง แม่สาววะพี่
ครับแม่สาวครับ
แม่สาวนี่เพิ่นสูงแรงมาได้ครับ
ได้ร้อยสามสิบครับ
สามสิบกว่าเนาะ
ครับสามสิบบวกอยู่ดอก
ประมาณสามสิบสองสามสิบสี่หมดแล้วครับพี่น้องนี่ นะครับค่อนข้างสูงนะครับกล้วยตัวนี้อายุเพิ่นจะเดือนจะปีแล้วพี่
ได้ปีปลายแล้วครับ
ปีปลายแล้วเนาะ
ที่เขาสองปีแล้วครับ
จะสองปีแล้วนะครับ เพิ่นมีสายมียังบ่ได้นี่ หรือว่าสาย
สายออกเบิ่มครับ
อ๋อสายเบิ่มเด้ เป็นลูกเป็นลูกสาวเลยครับนี่
พ่อพ่อเขาเป็นนั่นพ่อเขาเป็นลูกเบิ่มไหม
พอเขาเป็นลูกเบิ่มแสดงว่านี่ลายเป็นเป็นชั้นล้านเนาะ
ครับเป็นหลาน ครับเป็นชั้นหลาน
เป็นชั้นล้านแล้วนะครับพี่น้องนี่นะครับ สาวน้อยนะครับนี่หน้าตางามๆเลยนะครับผลสองทางตาแต้มเมียเห็นนะครับแก้มจำข้ออ่อง นะครับโอ้นะครับขายาวดี ตำนี้บ่มีอะไรเนาะ
บ่มีบ่มีครับ
บ่มีนะครับผม ตำนี้บ่มีนะครับกับสาวน้อยตัวนี้นะครับร้อยสามสิบบวก นะครับ
กล้วยขาดน้ำเลี้ยงแน่
อืมนะครับแต่ว่าเพิ่นยืนสวยนะครับเพิ่นยืนนิ่ง นะครับเบิ่งเอานะครับ
หกหมื่นหา
ลำต้นลำตัวยาวนะครับคนตกสวงนะครับหาเงินหาซองมีนะครับ
หกสิบห้า
สีสวยนะครับออกดอกเหล่าครับพี่น้องครับนี่ หางเงานะครับ คนหัวคนหาง อ่ะนมนะครับนมครบนะครับ ขอแข้งขอขาดี ไอ้ขอฟังราคานะครับเบอร์อะไร
ผมเปิดไว้หกสิบห้าครับ
หกหมื่นห้าเนาะหกหมื่นห้าพัน
ครับ ต่อรองเลยครับ
นะครับสาวหน่อยจะเข้าสองปี นะครับ จะเข้าสองปี นะครับสวยๆเลยกะพิจารณาเอานะครับ เวลาคนเงาเนาะคนสูงดี นะครับนี่ไก่ผสมแล้วครับนี่ งามๆนะครับไอ้บอกเบอร์พี่น้องนะครับ
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้าครับ
เจ็ดห้าหนึ่ง
เจ็ดห้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าเก้าสี่
ศูนย์ห้าเก้าสี่พี่ยังครับ
ซื้อหนุ่มครับ
พี่หนุ่มเนาะคุยวันได้พี่นี่
ครับ ก็อยู่หน้ากวางครับ
หน้ากว้าง
หน้ากวางอุดรเท่านี้ครับ
อ๋อตรงนี้บ่
ครับ
ในเมืองเขาเลยเนาะ
หน้ากวางหน้ากวางเชียงพังเลยนะครับ
อ๋อเชียงพังอุดรเขานี่
ครับ
นะครับผมอ่ะพี่น้องเบิ้งนะครับนี่ ตามหน่อยสวยๆนะครับผมก็ลองโทรสอบถามพี่เป็นได้นะครับผมโอเคขอบคุณครับมันมาครับผมผมครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับ อ่ะนะครับพี่น้องก็ทยอยเข้ามาแล้วอ่ะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งโค้งไกลๆกันก่อน นะครับผมสวัสดีครับขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยครับ มาขออนุญาตนะครับผม อันนี้เป็นโคมแม่ลูกบ่ครับ
แม่ลูกครับ แม่ลูกผู้ครับ
แม่ลูกผู้แม่เพิ่นนี่ประกันความสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบสามครับ
ร้อยสามสิบสามเลย
แม่นครับ
อ๋อได้ลูกมาจากตัวแล้วครับนี่
ตัวที่สี่นะครับตัวนี้
ตัวที่สี่เนาะตัวนี้
ครับผม
โอ้ยาวเนาะยาวยาวนะครับ
ครับผม
เท่าไหร่ก็สูงมันนะสูงเท่าไหร่ก็
ยาวอ้างดีครับ ร้อยสามสิบสามครับ
ร้อยสามสิบสามเนาะประกันเลยนะครับผมลูกตัวที่สี่
แม่นครับ
ถูกต้องเนาะอ่าโอเคนะครับ ตำนงตำนี้มีป่ะครับน้อง
บ่มีครับผม
บ่มีเนาะลูกตัวที่สี่เนี่ย
รับประกันตำหนิครับ
ประกันตำนี้แหละนะครับผมตัวนี้ท้องป่ะครับตัวนี้
บ่แน่ใจครับยังบ่ทันตรวจครับ
อ๋อตีเป็นท้องว่างเนาะตีเป็นท้องว่างเลย
แม่นครับ
ลูกผูครับพี่น้องนี่นะครับ ลูกคนนี้ปีได้ปะประมาณปีปะ
เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนประมาณเจ็ดเดือนเนาะ
ครับ
แต่ว่าท้องแม่ยังไม่รู้เนาะอ่าโอเคค่าไอ้น้องเปิดไปแล้วไหนครับผมนี่
ครับผม เปิดไว้เก้าหมื่นห้าครับผม
ก็หมื่นห้าพันนะครับผม พี่น้องมักใสเงี้ยวๆครับพี่น้องนี่นะครับ
ต่อรองได้ครับ
มักอ่างๆเงี้ยวๆก็นะครับลูกตัวที่สี่แล้วนะครับตำนงตำนี้ไม่มีเนาะ
ครับผม
ครับผม นมซีเต้านะครับอ่าโอเคนะครับเป็นลูกไส้นะครับนี่มันเจ็ดเดือน นะครับแข้งขาดีนะครับลูกไส้บน นะครับเก้าหมื่นห้านะครับคมนี่นะครับคุยวันไหนน้อง
อยู่ดงสะพังครับ
ดงสะพังข้างในเนาะ
อยู่หลังดูโฮมนี่ครับ
อ๋อหลังดูห้องเลยเนาะอ๋อโอเคน้องเอียงครับไอขอขอโทษเลย
แม่นครับ ในครับศูนย์แปดศูนย์
ใน ศูนย์แปดศูนย์ข้างใน
สามเก้าเจ็ด
สามเก้าเจ็ด
สองหกแปดหนึ่ง
ขออีกรอบเลย
ศูนย์แปดศูนย์สามเก้าเจ็ด
ศูนย์แปด ศูนย์แปดศูนย์สามเก้าเจ็ด
สองหกแปดหนึ่งครับ
สองหกแปดหนึ่งเนาะอ่ะเปิดคมแม่ลูกไว้นะครับนี่
ครับผม
หลังดูโฮมอุดรนะครับพี่น้องเราตัวที่สี่
ครับ
นะครับผมเขาเปิดสวยอยู่นี่นะครับ เขาเปิดสวยอ่ะยาวๆเลยนะครับโอเคน้องขอบคุณครับมันมันครับผมครับ
ครับผม
ขอบคุณครับผมมันมันเด้อครับผม อ่ะนะครับพี่น้องเพื่อนก็ เดินทยอยเขามาครับพี่น้องนะครับฝนตกนะครับวันนี้ก็ยังลิ้นอยู่ นะครับผมก็เขามาแล้วก็ ฝากกดติดตามด้วยครับพี่น้องเด้อนะครับผม นะครับ ของเพลนอครับนี่อ๋อ อ๋อโอเคนะครับเพิ่นบอกเนาะอ้าโอเคบ่เป็นหยังครับผม นะครับ อันนี้โคมแม่ลูกของพ่อเนาะนะโคมแม่ลูก นะครับโคมแม่ลูกเลยเนาะ สวัสดีครับผม ห้องว่าบ่ อ๋อเดี๋ยวพอรับโทรศัพท์อยู่นะครับบ่เป็น อ่ะเอาปลาเนาะ อ่ะให้ลองเบิ่งลูก เกี่ยงดีนะครับพี่น้องนะครับแต่ เจ้าของคนตับตายอยู่นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยววนมาใหม่นะครับ ไปจะวนมาใหม่วนมาใหม่นะครับ สวัสดีครับ เอามาอยู่บ่พ่อ โมมัน เอา
ครับครับ
เอามาไหมนะครับผมอันนี้เป็นในบอกครบแม่
ผมแม่ลูกครับแม่ลูกลูกผู้
แม่ลูกลูกผู้
ครับเปิดไว้เกตหมื่น
เท่าไหร่ เจ็ดหมื่น
ครับ
ให้ทองทองไหมพ่อ
ท้องแล้วครับสิออกออกพรรษานี่ก็ออกแล้วเนี่ยได้กินน่องออกพรรษาเนี่ย
อ๋อมันซะ คือสองในสาม
ครับมึงดู
อ๋อ
โกยดากยุบเบิดละหัน ครับ
ย้อนแล้วเนาะยุบแล้ว
ย้อนลงไปละ
ร้อยสามสิบสี่ได้ป่ะพ่อ
ได้ร้อยสามสิบกว่านี่หรอกแซ็กเท่าไหร่ผมพันนะครับ
สามสิบกว่าเนาะเอาสามสิบบวกนะครับผมผมแม่ลูกลูกผู้แล้วเนาะ
ครับสามสิบบวกครับ ครับ
ผมแม่ลูกลูกผู้นะครับ เจ็ดเลยพอ
เก็บหมื่นถวนถวนต่อรองได้ครับ
เจ็ดหมื่นวัน อ๋อ
ต่อรองได้
อันนั้นก็ลูกไส้คนน้อยมั้
แมนครับแมน
มันบาทนะพอมั้
พอบ้านๆครับ
นะครับผมพอมันบาทนะครับ หัวจะมาฝนตก <laughs> ตกนะครับนี่ลูกเพื่อนนะครับลูกผู้ นะครับลูกผู้ลูกผู้นะครับนี่ นะครับลูกปีกว่าวะ
ครับลูกชนปีแหละประมาณนี่น้องห่วมแล้วนะจากน้อยก็ออกน้องห่วมแล้วนี่
ปี ต้นปีเนาะ อืม เอามาคมเดียวมั้งนี่
มาคมเดียวครับ
คมเดียวเปิดไปเจ็ดหมื่นเนาะของประกันนะครับพี่น้อง
ครับผม
ลูกจะลูกตัวไหนแล้วพอได้ทองนี่
อันลูกบ้านๆเท่านั้นแหละครับ
บอสตัวที่ไหนแล้ว
ตัวที่สองในท้องนี่ครับ
อันนี้ลูกแรกเนาะ
ลูกแรก
อันนี้ลูกแรกนะพี่น้อง
ตัวนี้ลูกแรกเพิ่น
อันนี้ลูกสองนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ที่ออกพรรษาก็ที่
แมนแมนเพิ่นว่านี่แหละเกี้ยวเขาดอเพิ่นว่า
ออกกันเนาะ อ๋อโอเคโอเคเอาเปิดไปเจ็ดหมื่น
ครับ
นะครับพวกแม่ลูกซื้อสองในสามนะครับผมของประกันนะครับร้อยสามสิบบวก นะครับตัวที่สองในสองประกันบอกเบอร์โทษพี่น้องเลย
ศูนย์เก้าหก
ครับพ่อ
แปดศูนย์แปด
แปดศูนย์แปด
เจ็ดศูนย์สองเจ็ดครับ
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะประกันบ้าน
ครับผมบ้านดอนหาด
ดอนหัดนยัดสามเผ่าโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ครับพ่อผมเดี๋ยว วนมาหาพ่อกัน สวัสดีครับ เอาว่าเอาโฆษณาเลยนี่นี่คือต้องเกี่ยงคุณรุ่นดีเลยนี่
ออกมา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 ดูฟังออกมาดู
อ่ะใส่บ้างได้ป่ะอ่าอ่า
ออกมาดู
ระวังตีหินป่ะระวังตีหินครับตีหิน
ออกมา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 
อันนี้สูงเท่าไหร่พ่อเนี่ยพ่อ
สูงร้อยสามสิบสี่สามสิบห้านี่แหละครับ
สามสิบสี่สามสิบห้าเพิ่นเป็นไซส์อะไรยังไงพ่อนี่คือต้อง
ครับ ของลูกฟางทุลิน
ลูกปางสุรินทร์โอ้
ครับ
นะครับ
ปี
ปี
ครับสิบเอ็ดเดือน
ปีกับสิบเอ็ดเดือน
ครับ
จะจะส้นสองขวบเนาะอ๋อจะส้นสองขวบนะครับ
เดือนพฤศจิกา ครับเดือนพฤศจิกาเขาดีเตรียมท้องขวบ
อ๋อจะเต็มสองขวบ
ครับ
ร้อยสามสิบกว่าแล้วเนาะ
ครับร้อยสามสิบสี่มีล่ะ
สามสิบสี่มีแล้วเนาะ
ครับครับ
ขาไง นะครับสายปั่นสุรินทร์พี่น้องนะครับขอแข้งคอขาดี นะครับ หน้าตาเพิ่น
ครับ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมนี่
ครับ
ตำหนิบ่มีเนาะ
บ่มีบ่มี
บ่มีตำหนินะครับ
มีแต่เขานี่จะอยากรูป
อ๋อ บ่เป็นหยังดอกครับผม
เท่านั้น
เอาไปเขาอยากรูปก็เอาไปใส่เขาเปิดเอานะครับนี่
อ่า อ่า
นะครับนุ่มตีเต้าครบนะครับขอแข้งขอขานะครับหางยาวนะครับผมขัวสวยเลยนะครับโคนหางไงนะครับพี่น้อง โคนหางไงนะครับถ่ายไงดี นะครับขอแข้งขอขาดี อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายคลิปไปนึงนะครับผมขออนุญาตครับผมมาเบิ่งหน้ากันนะครับ ตาเตียงไงวะเนาะ
ครับ
เตียงไงแก้มจ้ำปากครับแก้วข้อง นะครับแล้วบอกข้าวไงเลยนะครับเขาเป็นที่หลบเลยเนาะหลบเนาะ
ครับเขาบนที่รูปตั้งเป็นมาจังสี่ครับ
หลบเนี่ยมันก็เป็นตำนะครับ พ่อแม่เพิ่นมันมากลับไปใส่คอเปิดเอาครับพี่น้องนะครับไม่ต้องไป อันนั้นมันนะครับเอาความไงความหนาเอาเนาะเอาความไงความหนาเอา
ครับ แม่น ครับ
นะครับตัวแรกหัวข้าวนะ
ค่าแสนแปดหมื่นห้าพัน
หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันเนาะครับผมกับสาวน้อยตัวนี้ครับพี่น้องนะครับงามๆเลยครับเบิ่งเอาครับพี่น้องนะครับผมมาจำกับว่างามอยู่นะครับแต่ว่าก็
ครับ
บ่สู่สายตาพี่น้องนะครับเบิ่งช่วยกันเอานะครับลำตัวยาวๆนะครับผมหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันพอลูกคอขอโทษนะครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้าครับ
เก้าสามเจ็ด
เก้าสามเจ็ด
สี่หกสองสี่
สี่หกสองสี่เนาะคุณพ่ออย่างเนาะ
ครับผม พ่อศูนย์พ่อศูนย์
พ่อศูนย์เนาะ
ครับ
อยู่บ้านไหนพ่อ
อยู่บ้านสังสาตำบลธาตุ
สั่งสาบรรทัดเนาะ
ครับ
โอเคพ่อขอบคุณครับผมเอามันพอเด้อ
ครับ ครับ
อ่ะนะครับผม งามๆเลยนะครับลองเบิ่งเอาครับพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวพยางต่อกัน เด็กรอไว้ไปเด้อ ครับผม นะครับ มากับความเหนียวแน่นนะครับพี่น้องวันนี้นะครับจืดนะครับ จืดจืดเลยนะครับผม โอ้ยยางพัน กล่องคือแถนอ เดี๋ยวเป็นคุยราคากันอยู่นะครับ คุยราคากันอยู่นะครับ ไอ้ปูจักบาทครับนี่ บ่เป็นบ่มีเจ้าของเนาะโอเคบ่เป็นหยังครับ นะครับพี่มาหาเบิ่งพี่ครับพี่น้องนี่ สวัสดีครับได้ขายกันไหมเนาะครับผม พี่สวัสดีครับผมได้ละ พ่อสวัสดีครับ ถามราคาได้บ่เนาะครับ ได้อยู่เนาะครับเนาะขออนุญาตนะครับเด้อ ครับผมอันนี้เป็นจังไงครับพี่สาวหน่อยบ่ครับหรือว่า
ครับผม
สาวหน่อยอายุเพิ่นหลายแล้วบ่พี่แต่เดือนตึง
ปีกับอีกห้าเดือน
หนึ่งปีกับห้าเดือนนะครับเนาะเพิ่นเป็นไซส์อะไรครับพี่เนี่ย
ครับผม สายของอุทัยครับ
ไทยอุทัยเลยเนาะนะครับผม
ครับ
ปีห้าเดือนนะครับผม
ครับ ลูก
มีเสือมีสายมีนั่นบ่พี่
ลูกลูกเพชรอนันต์
ลูกเพชรอันนั้น
ครับ
เอกสารยังมีบ่ครับ
มีครับ
มีอยู่เนาะ
ครับ
อ๋อเป็นลูกเป็นลูกสาวของเพชรอันนั้นบ่
ครับผมลูกสาว
ก็อ๋อนะครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องเบิ่งครับนี่ ไอ้เช็ดข้อน้องกันยังไงนะครับอ่าครับผมแมนครับ สวยๆเลยครับพี่น้องนะครับเป็นลูกสาวของเพชรอนันต์มาสั่นนะครับนี่ โอ้นะครับขวนงามนะครับถ่ายบนหน้าตัดเลยครับนี่นะครับ ยาวดีนะครับผมหนึ่งปีกับห้าเดือนตอนนี้น้องสูงไรได้พี่ตอนนี้ครับนี่
บ่ได้วัดนะครับบ่ได้วัดเบิ่ง
สามสิบบวกเลยหรือวะ
ครับผมประมาณสามสิบกว่าๆนี่แหละครับ
มันสามสิบบวกเนาะ นะครับนี่ ตาเตี้ยเมียเห็นครับพี่น้องนะครับนี่ตาเตี้ยมแก้มจับนะครับ หนาดีนะครับ คนตกสวงนะครับคนตกสวงสองข้างเลยนะครับ
หนาดี ครับ ถ่ายไง
หางเลยหางเลยคอขาใหญ่ นะครับนี่ ถุงเท้าขาวนะครับข้างแรกนะหลัง นะครับผมงามๆเลย ไอ้ปืนไปอะไรไปไหนครับตัวนี้
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันครับ
เอาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันครับพี่น้องครับ
ต่อรองได้ครับ
ตัวรองเลยอีก
ครับผม
นะครับคุยวันได้เลย
หัวอยู่บ้านผือนี่นะครับ
บ้านผือเขาเนี่ยเนาะอันบ่
ครับผม
มีซื้อของซื้อฟาร์มไว้เพื่อพี่น้อง
นี้ครับ
ซื้อยังครับ
ฟาร์มลีโอฟาร์มครับ
ลีโอฟาร์มเนาะ
ครับผม
อยู่อำเภอบ้านผือพี่เนาะ
อยู่มันเป็นร้อยตอนะครับแต่ว่าอยู่บ้านผือนั่นแหละครับ
อ๋อนะครับ นะครับ ลูกสาวของเพชรอนันต์นะพี่น้องนะครับใบหลอดชัดเจนนะครับมาสอบถามเบิ้งนะครับปีกับห้าเดือนนะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
ห้าพัน
หาเขาได้เนาะอ่าโอเคไอ้บอกเบอร์พี่น้องนะครับ
ครับผม เบอร์โทรป่ะครับ
แมนครับผม
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสองเจ็ด
สองสองเจ็ด
แปดหนึ่งสองสามครับ
แปดหนึ่งสองสามคุณพี่ยังครับ
คุณพี่จ๋องครับ
พี่จองเนาะอยู่วันพือครับพี่น้องนะครับนี่
ครับผม
บริเวณมักสาวนะครับยาวๆงามๆนะครับของพี่จองนะครับอยู่วันพือนะครับเส้นบันพือร้อยต่อกับโทรสอบถามเบิ้งนะครับไปเบิ้งตัวตัวครับพี่น้องนะครับนี่นะครับงามๆเลยครับพ่อสวัสดีครับพ่อแม่สวัสดีครับนายยาไปหาน้าเด้อครับผม อ่านะครับงามๆเลยนะครับตำหนิไม่มีแล้วพี่เนาะ
ครับผม
เอามาตัวเดียวพี่มันนี่
นี่แหละครับ
แม่เบิ้งเลยบ่นี่
ครับผม
มา เอา พี่จอดบอกต่อเลยก็ได้ครับเดี๋ยวให้พ่อจับเชือกกันเลย
ว่าไอ้พ่อเว้นว่ารถครับตัวนั้นนะครับ
เอาพอพอพอเนาะมาครับ ขอบคุณครับพี่เอา นะครับแยกกันเนาะอ่าโอเคนะครับนี่
ครับ
โอ้งามนะครับพี่น้องตัวนี้นะครับลองเบิ้งเอาครับพี่น้องครับนี่ไม่ไปเลยครับพ่อ โอ้นะครับ โอ้แม่อะไรมากครับมือนี่
นะ
โอ้มีแต่เอางามๆมาในมือนี่ อันนี้จะในวันนี้แม่สาวกันหมดนี่
สาวค่ะ
จักเดือนจักปีแล้วพ่อนี่
ห่วยจักเดือนแล้ววะไม่ได้เบิ่งใบซะละเขาเบิ่ง
ปีกับสี่เดือน
ปีสี่เดือน
นี่ปีสี่เดือน
ครับลูกสาวเบิ้ม
ลูกสาวบ่
ลูกสาวเบิ่มเล่นบ่นี่โอ้คนจะสูง คนจะสูงกว่าตัวนี้นั่นเนาะ ไล่ๆกันเอาไล่ๆกันพี่น้องสามสิบบวกครับพี่น้องนี่ นะครับปีสี่เดือนนะครับลูกสาวเบิ่มนะครับ พ่อแม็กมีมีเอกสารมาครับนี่
มีมีมีใบไม่หลอด
มีอยู่เนาะ อ๋อมีใบมีหลอดนะครับเป็นลูกสาวเบิ่มพันล้านนะครับพี่น้องนี่
ครับครับ
นะครับต้นตัวดีนะครับนี่นะครับขอแข้งขอขายืนเหยียดดี นะครับขาหนาไงเลยนะครับนี่ นี่นะครับตรงเท้าขาวนะครับขาเล็กขาเล็กหลังนะครับผม อ่องข้อนะครับอ่ะตาแต้ม นะครับขอเปิดสวยนะครับนี่ นี่นะครับสไตล์เบิ่มนะครับพี่น้องนี่เนื้อหนังนะครับเรื่องไทยนะครับผม ขอแข้งขอขาดี อ่า นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ อ่ะนะครับเบื้องรอบๆของของแม่กันนะครับ อ่าเบื้องถ่ายเบื้องยังกัน นะครับเช็คนมกันนะครับผม อ่านมสีเต่าครบนะครับ
สิบห้าครับ
หางยาวเล่คอนะครับผมเป็นพัวสวย
ต่ออะไรครับลูกเบิ้มครับ
ไทยไงนะครับแค่หลังดี พ่อแม่เปิดไปได้หรือเปล่า
สิบห้าครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นพอเนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
ครับลูกสาวเบิ่มตัวนี้นะครับปีสี่เดือน นะครับงามๆเอาเบิ่งเอานะครับผม เบิ่งถ่ายเบิ่งหางกันเอานะครับนี่ ลำต้นลำตัวยาวนะครับ งามๆนี่ครับ
เบิ้มครับมีใบไม่หลอดครับ นี่ครับค่อยสามกันสิละ
งาม ถ่ายอย่างเงี้ยนะครับผมถ่ายอย่างเงี้ยพ่อแม่บอกเบอร์นะครับผมจะได้บอก
ศูนย์หกห้าสอง
ศูนย์หกห้าสอง
หกเจ็ดเจ็ด
หกเจ็ดเจ็ด
เก้าหนึ่งสองพ่อแม็กบันครับพ่อแม็กบันเพื่อต่อครับ
เก้าหนึ่งสองเนาะพ่อแม็กบันพือ โอเคพ่อขอบคุณครับพ่อเอา
ติดต่อได้ครับ
นี่ครับผม
ครับ
เอามาตัวมันนี่
นี่ครับ
ไอ้มันจับได้ปะ
จะได้แต่ที่กัน
เอาพ่อแม็กจะได้ขายเนาะเอาต่อเลยพ่อ เท่าไหร่พ่อ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ทองไปพ่อเนี่ยพ่อ ทองว่างเนาะ อ๋อนะครับนี่ ร้อยสามสิบห้าน่าจะมีนะครับตัวน้อง ไก่เคียงนะครับผมอ่ะ ผู้ใดมักสายเผือกครับพี่น้องนะครับของพ่อแม็กนะครับ พ่อแม็กได้ลูกไม่ตัวแล้วครับนี่พ่อ ลูกซีได้ท้อง ท้องจักเดือนแล้วอะ ท้องว่างกันบ่อ๋อซี ซีได้ท้อง ซีสิมานี่บ่ อ๋อซีสิมา <laughs> ซีสิมานะครับ อันนี้เป็นลูก ลูกผู้อ๋อลูกคุ้มฟูกนะครับเป็นลูกตัวแม่นะครับพี่น้องนี่ นะครับ ลูกตัวที่สี่สิมาครับพี่น้องนะได้ลูกมาสามตัว นะครับนี่ ลูกสาวก็เป็นลูกดำนะครับผม ผู้ใดมักสายอ่างนะครับนี่นะครับเขาเปิดสวยเลยนะครับ สายเผือกนะครับผมหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะครับ ของพ่อแม็กนะครับผมนี่นะครับต่อคมนี้เลย นะครับอ่ะนะครับ เบิ่งกันเอานะครับนี่ หน้าสวยๆนะครับนี่อ่างๆนะครับของพ่อแม็กบ้านพื้นะครับผม อันนี้แม่นพ่อมา อันนี้ สามตัวพ่อ ใช่ละสามเลยตึงไปเลย ว่ามันรีตัวนี้โอ้ตาย อันนี้ลูกแม่นี่แม่นมัน นกสามเลยวะนี่เอานี่ เย่เพิ่นก็สิมันปีกว่าบ่ครับนี่ปีว่าปีบ่พี่ลูกเพิ่นน่ะ อ๋อบ่ไปยังบ่ยังถึงให้ก็ได้ครับผมบ่ไปยัง ลูกแม่เบิดเนาะลูกแม่เบิดเลย นะครับนี่ แม่เบิดนะครับอันนี้ก็สิมันบ่ฮอดเดือนนะครับพี่น้องนี่นะครับ บ่ฮอดเดือนนะครับเย่ก็สิมันสิเข้าปีนะครับผมนี่ คมนี้พ่อแม่เปิดไปหนึ่งแสนนะครับผม นะครับหนึ่งแสนเลยนะครับ สูงนี่สิประมาณร้อยเกือบร้อยสามสิบนะครับ ประมาณร้อยยี่สิบแปดยี่สิบเก้าครับพี่น้องครับห่างอ้างนะครับผม ลูกก็วันบ่ฮอดเดือนครับนี่ลูกเพิ่นเพิ่งออกนะครับนี่ลูกสาวนะครับนี่ยกสามสาวเลยนะครับ หนึ่งแสนบาทนะครับเบอร์โทรพ่อแม็กเดี๋ยวเอาขึ้นมาให้นะครับเด้อ พี่น้องนะครับเพิ่นตกลงราคากันอยู่อ่ะนะครับผม หนึ่งแสนบาทนะครับนี่สามสาว นะครับหนึ่งแสนบาทโอเค นะครับ อ่ะไปแล้วนะครับพ่อแม่ขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับมันมันนะพ่อเด้อครับผมมันมันครับมันมันครับผมมันมันครับพ่อ ครับเดี๋ยวยางบนกันไปน้องนะครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตสอบถามราคาเลยครับ พี่โทษนะพี่ขออนุญาตนะครับ
อืม
อันนี้เป็นสาวน้อยมาครับพี่
แม่นค่ะ สาวได้ปีกว่านี่แหละค่ะ
ปีกว่าแล้วเป็นลูกอะไรพี่มีพอยังบ่
อืมบ่บ่มีใบหรอกค่ะ
อ๋อบ่มีใบเนาะ
ลูก แม่นค่ะธรรมชาติเท่านี้ล่ะ
โอ้แต่เพิ่น เพิ่นยืนดีเนาะนะครับคอแข้งคอขาดีเลยนะครับพี่น้อง
แม่สูงอยู่เด้อตัวนี้
แม่สูงยืนบ่พี่อืม
แม่ร้อยสี่สิบสองอันนี้สูงร้อยสามสิบเอ็ด
ร้อยสามสิบเอ็ดนี่ประกันนะพี่เนาะ
แม่นค่ะ
ร้อยสามสิบเอ็ดนะครับพี่น้องนี่นะครับ ยาวๆเลยนะครับนี่สาวหน่อยสาวสวย
เขาเปิดดิ
เขาเปิดสวยนะครับนี่ โอ้นะครับเนื้อนั่งดีนะครับพี่น้องนี่นะครับกินเกลี้ยงเลยนะครับนี่ นะครับเพิ่นยืนดีเนาะ
เขากำลังสิเปลี่ยนสี
อ๋อนะครับนี่เพิ่นยืนดีนะครับ
ตะกี้เพิ่นนอนต้มหลายนี่เพิ่นกำลังสิเปลี่ยนเป็นสีสีแม่เพิ่นน่ะสีดอกเหลาแม่น
อ๋อครับ แม่นบ่อ๋อ นะครับ ปีกว่านะครับผมเท่าไหร่ละเอียดค่าเพิ่น
ห้าสิบเจ็ด
ห้าหมื่นเจ็ดอ้าวพี่น้องนะครับนี่ผู้ใดมักเบิ้งนะครับนี่
แม่น
สาวน้อยสาวสวยนะครับไปพัฒนานะครับน่าจะพัฒนามาแล้วครับพี่น้องนะครับเพราะ
<laughs>
เพิ่นเชื่องนะครับนี่เพิ่นยืนนิ่งเลยนะครับนี่
ยาว
นะครับ
บ่กินหัวอาหารเด้อจ้ะคันอยากให้กินไปหัดเอง
ต้น อ๋อ ยังไม่กินไหมพี่
บ่กินเฟืองกินหญ้าเรานี่ล่ะ
เอา นะครับ โอ้กันกินหัวอาหารเลยก็จะยืดขึ้นมาอีกหน่อยเนาะ ตำหนิไม่มี <laughs> นะครับขอแข้งขอขาดีนะครับหางยาวนะครับ
ต้นทุนบ่หลาย
เช็คนมให้กันนะครับนมซุปนะครับคนหางไงเลยนะครับ หาเบิ่งเอาครับพี่น้องนะครับห้าหมื่นเจ็ดพันบ่
<laughs> แม่นค่ะห้าหมื่นเจ็ดต่อได้นิดนึง
อ๋อตัวดีนะพี่เนาะนะครับผมเอาพี่บอกเบอร์พี่น้องนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปดครับพี่
สองสามศูนย์
สองสามศูนย์
ศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่ค่ะ
ศูนย์เจ็ดหนึ่งสี่เนาะคุณพี่ยังครับ
ค่ะ พี่จันจ้ะ
พี่จัน
ค่ะ
จันเจ้าควายงามนี่มันบ่โอเคครับพี่อันนี้แม่นบ่พี่เนี่ย
แมนแมน แมนค่ะ
อ่าแม่นอยู่เนาะครับเนาะเอา
ตัวนี้ค่ะสี่สิบสองค่ะ
สี่สิบสอง
แมนค่ะ
วันนี้คือมีแต่งามๆพี่น้องมาตลาดนะครับมือฝนตกต้องมามือฝนตกบ้างคือตลาดนี่ฮะ นี่นะครับพี่น้องนี่สี่สิบสองนี่พี่
<laughs> แมนค่ะเปิดไว้สี่สิบสอง้
โอ นะครับ
สูงร้อยยี่สิบสาม
ว่ายี่สิบสามแล้ว
ยี่สิบสาม
นี่ครับพี่น้องผู้ใดหาสาวน้อยสาวสวยงามๆครับนี่นะครับไปเลี้ยงนะครับ
ตัวนี้หัวนก
เป็นตะเลี้ยงนะพี่น้องนะครับนี่นะครับข้อมันเป็นรันเป็นรันอยู่นี่ นะครับนี่ข้อเป็นรันเป็นรันอยู่นะครับ เขาก็ถือว่างามนะครับนี่ใบหูหักอยู่
หัวนก
นะครับคนสองทางนี่นะครับผมตาแจ่มมีครบเลย นะครับขอแข้งขอขาดีเอานะครับเบิ้งเอา นะครับนี่ สี่หมื่นสองนี่
สี่หมื่นสอง
เอานะครับ
ต่อเอาค่ะ
ห่วยเสียบ่ได้เอากระบันมาเนาะ <laughs> นะครับนี่เอาเพื่อกำลังต่อรองราคากันอยู่ นะครับตำนงตำหนิไม่มีเนาะ
ไม่มีค่ะรับประกันให้ทั้งสองค่ะ
ไม่มี สองตัวเลยนะครับนี่เอานะครับรีบ
ถ้ามีตำหนิไปแก้คือรถ
อ๋อโอเคครับพี่นะครับอันนี้สี่หมื่นสองนะพี่เนาะ
ค่ะ
นะครับก็อยู่บ้านไหนพี่
อยู่บ้านดอนหาดจ้ะ
ดอนหาดเนาะ
ค่ะ
ดอนหาด น่าอยากทำเอาเลยเนาะโอ้
แมนแมนค่ะ
โอเคนะครับพี่นี่เอา นะครับผู้ใดมักสาวหน่อยงามๆนะครับของพี่จันเจ้าควายงามนะครับก็โทรสอบถามเบอร์โอเคพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับผม
<laughs> ค่ะ
ขอบคุณครับพี่ครับ พี่น้องเดี๋ยวครับตกตกลมนะครับ ตกลมตกลม ตกลมตกลม เอ้าเดี๋ยวพี่โอ้ยฝนฝนกระที่ตก ขออนุญาตนะครับเด้อเอา เอานะครับเอาตัวเดียวมาครับมือนี่
เอาแม่ลูกมากครับไอ้
แม่ลูกมา
ครับ
แม่ครับแม่ยาวๆเลยนะครับผมแม่เพิ่นนี่สูงอะไรไปไหนครับ
ร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้าเลยนะครับผม
ครับผม
ตอนนี้ท้องไป
ทอดนะครับ
ท้องจะเดือนครับ
สี่เดือนครับ
สี่เดือน
ครับผม
ท้องสี่เดือนครับพี่น้องนะครับ ลูกโตที่อะไรไม่ท้องนะ
ลูกโตที่สามที่สี่แล้วครับ
เอาสามเนาะเอาสามครับพี่น้องนะครับเอาสามเอาสี่ก็ได้ครับพี่น้องครับนี่นะครับ
ครับ มานี่ละ
ผู้ใดมากลางๆครับนี่วันนี้นะครับนี่ อ่างๆยาวๆเลยนะครับ ลูกที่สี่นะครับลูกสามลูกสี่เจ็ดเดือนแล้วครับท้อง
ท้องสี่เดือน
ท้องสี่เดือนประกันเลยบ่
ครับผม ครับผมประกันครับ
ประกันเลยเนาะท้องสี่เดือนนะครับพี่น้องนี่
ครับ
นะครับท้องสี่เดือนนะครับท้องพอได้ครับ
ท้องพ่อบ้านนะครับพ่อคุ้มฝูงครับ
มันบานเท่าเนาะโอ้นะครับพี่น้องยากๆครับพี่น้องนะครับฝนตกนะครับตัวหลายนะครับเดือนนะครับเนาะนะครับ อันนี้เป็นลูกผู้นะครับผมลูกผู้ นะครับ ลูกผู้กับลูกเป็นลูกเป็นบาทนะพี่น้องนี่ นะครับนี่ หนาดีอยู่นะครับลูกเพิ่นนะครับนี่เล็บแข้งเล็บขาดี นะครับแต่ว่าแม่เพิ่นจะได้อ้าง นะครับหางเลื่อยคอนะครับเล็บน้อยดีอ่ะเบิ้งเอานะครับ นุ่มซีเต้านะครับครบนะครับไพ่เปิดสวย อ่ะนะครับ เนื้อหนังดีนะครับทองสี่เดือนประกันทองพ่อบ้าน นะครับของ นะครับเบิ้งนะครับลูก เบิ้งหน้าเขากันนะครับ
ครับผม
มันติดมูลาบ่เนาะ
ครับผมติดมูลาครับ
ติดมูลาเนาะ
ครับ
อ่ามูลาที่เรื่องโครงสร้างเนาะเรื่องน้ำนมนะครับ
ครับ น้ำนมตกห่วง
นี่ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับนี่
ครับ
แต่เสียออกมาให้หลายแล้วพี่น้องครับตาแต้มก็มีแล้วนะครับข้ออ่อง
ครับ
มีแล้วเอาขอค่าได้เลยครับ
เปิดได้แสนสามครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นเนาะนะครับหนึ่งแสนสามหมื่นครับพี่น้องนะครับนี่
ครับผม
พวกนี้นะครับ เปลือกมักใส่อ่างนะครับผมนี่นะครับใส่ให้บิดนะครับนี่ลูกผสม
ครับ
นะครับแต่ออกไทยมาลายแล้วนะครับขอแข้งขอขาดีนะครับพี่ตาขอเบอร์โทษนะครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปดครับ
ห้าแปดหก
ห้าแปดหก
สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ครับ
สามเจ็ดศูนย์ศูนย์เนาะ
ครับผม
บอยอยู่ไทยบอยเนาะ
ครับ
โอเคครับไปผมมันของคร
ครับผมขอบขอบัคุณครับ
บผมมันเด้อเอา มันมันครับผม นะครับเพิ่นกำลัง ต่อลงราคากันอยู่นะครับ เดี๋ยวกันเจอเจ้าของก็จะถามราคาให้นะครับพี่น้องเด้อนะครับผมเพิ่นก็ลิ้นแหละนะครับลิ้นตลอดเลยนะครับตั้งแต่ กลางดึกแล้วนะครับวันนี้ก็ ครับเทสายกับที่น้องกับที่เขามาแล้วนะครับ เอามาเบิ่งเอา สวัสดีครับพี่ครับ นะครับ เอาสียางมาฟังนี่มานี่นะครับ เดี๋ยวนะครับเป็นต่อรองราคากันอยู่ นะครับ เจ้าของไปใส่เบิดน้อยเนาะ นะครับตอนนี้เป็นกล้วยปูครับพี่น้องครับนี่กล้วยปูนะครับปูบ้านๆนะครับ นะครับ นะครับให้เป็นบ่มีเจ้าของครับพี่น้องครับฝนตกนะครับเพิ่น อ่านี่เรียกล่มกันแหละนะครับผม ทำให้นะครับ ย่างไปทำให้นะครับ นะครับ บ่มีเจ้าของเลยนะครับผม นี่ครับ สาวน้อยมีมีเจ้าของนะครับเดี๋ยว ย่างไปหานะครับมึง ฟังนี่ก่อนนะครับ เอ๊ะเป็นน้องประเทศเนาะนะครับ
มันดังไปอยู่ขานี่ เขามีลูกมันอยู่แล้วจีเบื้องน่ะ
อ่ะ เปิดหน้าจะต่อรองราคากันอยู่ นะครับ อ่ะนะครับพี่น้องฝนตกแล้วครับพี่น้องนะครับนี่ก็ นะครับผมก็ ค่อนข้างบางตาแน่นะครับก็ทาย นะครับบางส่วนให้พี่น้องนะครับส่วนมากก็เป็นฟังนี้เป็นฟังกล้วยผูนะครับพี่ กล้วยผูนะครับเจ้าของเพิ่นบ่อยู่นะครับมื้อนี้ก็ ขออนุญาตปิดคลิปนะครับพี่น้องนะครับขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับผมนะครับขอว่าแล้วก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่น้องเด้อนะครับผมเป็นกำลังใจนะครับเพื่อให้ทางการทำคลิปต่อๆไปนะครับมื้อนี้ก็ นะครับบ่ต้องสิได้อำลาแล้วนะครับผมพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ